ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ผมจะก็ต้องมาสอน ลง mod ใน Melon Playground แบบผมเลยนะครับ ที่มันสามารถยิงได้ครับ แล้วขั้นแรกให้เปิดเข้าไปใน แอปอันนี้ก่อนนะครับ เขาเรียกว่าแอป Line PK นะครับ แอปตั้งค่าทำความสะอาด นั่นก็อย่างนั้นนะ เฮ้ยผิดแอปตัดต่อคลิปแป๊บลงมาเลยต้องไปแอปนี้เลยครับ แอปอันนี้นะครับหรือไม่ก็
อ่ะไอ้ด้าไปให้ปู่ดิ
แอปอันนี้นะครับนี่แอปอันนี้
แบ่งน้องกินขนมนะทิว
แอปนี้นะครับแล้ว แอปนี้ของผมนะครับเข้าไปนะครับ
พี่ทิวแบ่งให้หนูแล้วค่ะ
เข้าไปใน mod เลยนะครับ หลังจากนั้นก็ให้หาเล่นหาอันที่ตัวเองอยากได้ครับ หาอันที่ตัวเองอยากได้นะครับ นี่มีเต็มเลยมีเต็มเลย นี่มีเต็มเลยถ้าเกิดอยากได้อันไหนน่ะเนี่ยมันจะมี ผมลงบัตรเรียบร้อยนะครับ มันจะเป็นตรงนั้นครับ ถ้าเกิดเสร็จแล้วมันจะเข้าโพสู่ มันจะเข้า สู่อันนั้นเลยนะครับ เข้าสู่ตรงเนี้ย เสร็จแล้วนะครับมันก็จะเข้าสู่ Melon Playground เลยนะครับ เนี่ย Melon Playground มาเสร็จแล้วมันก็เข้าสู่ Melon Playground Melon Playground แล้วเราก็จะเข้าสู่ Google นี้แทนนะครับ นี่ Google นี้แทนนะครับ ถ้าเป็นผมเนี่ยก็ นี่นะครับมันก็จะเข้าสู่ตรงนี้เลยนะครับ นี่ ตรวจสอบอะไรพวกนี้ อันนี้นะครับแอปพลิเคชันนะครับนี่ให้กดเข้าไปเลยนะครับ หลังจากนั้นก็กดคำหน้าเนี่ยกดคำว่านี้เลยนะครับ นี่แบบนี้ แล้วเราก็มันก็จะเข้าสู่ Melon Playground เลยนะครับ เข้าสู่ Melon Playground เลยนะครับ อันนี้ก็เกิดใครทำผิดนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับนี่ มันก็จะมีตัวให้เลือกมากมายเลยนะครับ รอก่อนนะครับ นี่มาแล้ว ให้ไปที่ตรงอันนี้นะครับอันเคย3เลยนะครับอันไปอันเคย3เลยนะครับ หลังจากนั้นถ้าเกิดมันมีรูป ถ่ายอันนั้นอยู่นะครับเนี่ยกดอันนี้ถ้าเกิดมันมีรูปอันนั้นอยู่นะครับให้เรากดเข้าไปแล้วก็มันก็จะเข้าสู่ตรงนี้แล้วกดเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นเราก็ได้มอดมาเลยนะครับ ถ้าเกิดใครทำผิดต้องขออภัยด้วยนะครับผมไปแล้วบ๊ายบาย